ชาวแตงหวานปั่นข่าวพระมหากษัตริย์ไทยไปไหว้พระจุดธูปเทียนแล้ววัดไฟไหม้ พระมหากษัตริย์และพระราชินีไปวัดจริงค่ะ วัดที่เสด็จไปชื่อว่าวัดหลิงกวง ซึ่งทางวัดก็ได้จัดพิธีต้อนรับแบบเต็มที่มากๆ ก่อนหน้าที่ทั้งสองพระองค์จะไปถึงทางพระลูกวัดแล้วก็ประชาชนเนี่ยตั้งใจฝึกซ้อมการรับเสด็จกันอย่างสุดฝีมือเลย ฝึกยกฉัตรกางร่มกันด้วยตัวเองเป็นบรรยากาศที่น่ารักมาก พระองค์เสด็จเยือนวัดนี้กันวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกแปด ก็ได้มีการไปสักการะพระแล้วก็น่าจะมอบพระแล้วก็พระแม่กวนอิมด้วย บรรยากาศคือน่ารักมากประชาชนที่อยู่ละแวกนั้นก็ออกมารอชมพระบารมีด้วยนะ ซึ่งสถานที่ที่ถูกไฟไหม้นั้นคือศาลาเหวินฉางจำลอง ไม่ได้อยู่ในปักกิ่งด้วยซ้ำค่ะอยู่อีกเมืองหนึ่ง และไหม้ไปตั้งแต่วันที่ สิบสอง พระมหากษัตริย์ไทยเสด็จเยือนจีนวันที่ สิบสาม เท้ายังไม่ทันแตะแผ่นดินจีนเลยจ้ะ หนูใจเย็นนะจ๊ะ search ได้หาได้ข้อมูลน่ะไม่ยากเนาะ และที่เขาบอกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีคือวัดค่ะ วัดเนี่ยมีขนาดกว้างมากๆ ตัววัดเนี่ยอยู่มาแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ปี แต่ศาลาที่ไหม้เป็นศาลาจำลองอายุประมาณ สามสิบ ปีเห็นจะได้ และก็น่าจะไหม้จากการจุดธูปเทียนจริงค่ะของนักท่องเที่ยวอาจจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยนะ ส่วนวัดที่ทั้งสองพระองค์เดินทางไปก็ยังอยู่ดีสวยงาม และก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น โลกของเราอยู่ในยุค เอ ไอ นะคะ อย่าให้ เอ ไอ ฉลาดกว่ามนุษย์นะไม่เอา หนู search ได้ลูกข้อมูลน่ะ หนูพิมพ์ได้หนูก็ search ได้เนอะอืม